หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Gamefilling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เอาเลยครับ ในที่สุดนะฮะสิ่งที่ผมเฝ้ารอมานะครับเป็นเวลาหลายวันหลายเดือนหลายปีเลยทีเดียวเวอร์นะฮะก็มาถึงแล้วนะครับ เป็น The Walking Dead episode เอ้ย episode พิเศษนะฮะซึ่งน่าจะเป็นเอ่อสิ่งที่เป็นสะพานเชื่อมต่อจากซีซั่นหนึ่งไปซีซั่นสองที่เรากำลังรอกันอยู่เนี่ยนะฮะ ซึ่งใครรอ <laughs> หรือผมรออยู่คนเดียววะ ไม่เป็นไรนะครับ จากซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็เราได้รู้เราได้รู้กันอย่างแน่ชัดแล้วว่าลีเนี่ย dead สมอเร่ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ โอ้ย ผมรู้สึกขนลุกเลยครับ อือหือ ไม่ได้สัมผัสอ่าภาพบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วครับ เอ๊ะทำไมมันยังมีไฟฟ้าใช้กันอยู่วะ อ้าว เชดยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ The Walking Dead สี่ร้อย Pipers ไม่ใช่นั่นมันเหล้า สี่ร้อย Day อ้าว เมื่อกี้ยังสีวิไลอยู่เลย แกซับน้ำมันหมดเหรอ จุดพักรถอีก สี่สิบห้า ไมล์ นะครับ โอ้โห พังแล้ว ดีเซล หนึ่งจุดเก้าแปด เหรียญต่อลิตรปะเนี่ย โอ้ ช่วงนี้น้ำมันแบบแพงมากนะครับ ช่วง เพราะว่า episode นี้เนี่ยจะเป็นการทอดสะพานไปยังซีซั่นสองนะครับ ก็เลยต้องใช้น้ำมัน เปลืองน้ำมันในการทอดน้ำมันก็เลยแพงนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ เอาอะไรเนี่ย ประกาศหาคนหาย warning เอาแม่กับลูก แม่ผมดำลูกผมดอง มันเป็นมีชู้กับข้างบ้าน เอาไอ้นี่ก็ missing ครับ โอ้คนหายเพบเลย อ้าว ทำไม <laughs> ทำไมคนหนึ่งกับภาพขาวดำกันพวกมึงภาพสีกันเนี่ย มึงปริ้นสีมาเลยนะ โอ้เอาเอาขยับได้แล้วเว้ย เฮ้ย ให้เลือกเหรอ <laughs> ให้เลือก เดี๋ยวนะหนึ่ง มีเชล โบนี่ Russel เอ่อ เอาใครดีครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวนะ ต้องจำจี้มะเขือเปาะแปะกระเชาะหน้าแว่นพายเรือกูจบที่เรือแล้วกัน <laughs> เล่น Russel โอ้ผมเห็นหน้าแล้วมันถูกชะตามากครับ เป็น ดูจากรูปเนี่ยน่าจะเป็นแบบเพิ่งจบมาหรือเปล่า เอาละครับ เราจะมาสวมบทเป็น Russel กัน ครับ นี่ Russel เหรอ โอ้โห แล้วมึก เอาร้อยแปดสิบสี่วัน เฮ้ย เล่นเหรอ โอเค เราเป็น Russel นะครับ อืม ดูในกระเป๋าหน่อยนะ Map
Got like sixty miles left, I think.
อื ม เหลืออีก หกสิบไมล์เหรอเนี่ย
Ain't shit.
มันช่างเดินช้า โอ้โห เดินเลยครับ ข้างหน้านั้นมี ข้างหน้านั้นมีศพอยู่หนึ่ง อยู่หนึ่งท่านด้วยกัน นี่กูเดินมาหกสิบไมล์ เหลืออีกหกสิบไมล์ครับ
Ugh,
นี่อะไร
sixty-three miles to go.
sixty-three ไมล์ นั่น <laughs> อะไร บนนั้นมีอะไรครับต้นไม้
Ah, I miss the days of taking shortcuts.
อืม มันน่าจะมีทางลัดมั่งเนี่ย ไม่มีอะครับ
Hey,
มึงยังจะไป เรียกมันอีกเหรอเดี๋ยวมันก็ตื่นหรอก
you getting up?
เฮ้ย
Good.
อืม คงไม่น่าตื่นแล้วแหละ นะ ดูจากสภาพ ไม่ตื่นจริงปะวะ อย่านะ อย่านะ ถ้าคุณเดินนั่นไง อย่าตื่น เอา หันไปมองข้างหลัง
Should probably hurry.
เฮ้ย รถมา
Shit, shit, shit.
รถมา มันเดี๋ยวนี้กูเป็นซอมบี้ หลบ หรือว่ายืนดี หลบ หลบ หรือว่ายืน หลบดีกว่าครับ <laughs> กูหลบ โอ้โห เจอต่อ หนอนชาเขียว เฮ้ย ทำไมหน้าคุ้นๆ ชุด นี่มันคารี่ปะวะ นั่นไงจริงๆด้วยครับ ดูรูปขวาล่าง ด็อกคารี่ นี่มันคารี่ อุ้ยมันจอดตรงนี้ทำไมวะ
I see you cuddling with your girlfriend down there.
เอาเสือก เห็นกูอีกกูซาหลบ with your girlfriend เอา นี่ไม่ใช่แฟนกู มึงอย่า แฟนกูเจ๋งกว่านี้เยอะ เดี๋ยว I don't want any trouble
I don't want no trouble. Please.
คืออัว อัวไม่อยากมี
You just want to be left alone with your friend down there?
ปัญหา เออ นายจะให้ปล่อยนายทิ้งไว้กับเพื่อนนายนั่นเหรอ
No, just leave me alone.
ไม่ แค่ปล่อยฉันอยู่คนเดียว
Look, I don't care what you do to whatever corpse you find.
อืมฉันไม่สนใจหรอกนะว่านายจะทำอะไรกับศพนั่น
I wasn't.
แต่ ว่า
What's your name?
นายชื่ออะไร ยังมาถามชื่อกูอีก ไม่ ไม่บอก อ่า มัน
Don't matter.
มัน มัน ไม่น่า
What, you don't like the name Russell?
ไม่ เอ้า
Or maybe that's just the name of the guy you or your homies robbed, huh?
เอ้า มึงรู้ ชื่อกู แล้วมึง รู้ได้ยังไงวะอะ <laughs> ชื่อมึงติดอยู่ในสายกระเป๋า
I don't care who you steal from, if you did.
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่า นายขโมยมา
Maybe you're in a gang that likes to rob people.
จากไหนอะแต่ถ้านาย ทำจริงเนี่ย
I don't know.
นายอาจจะ อยู่ในแก๊งที่ปล้นชาวบ้านเขาหรือเปล่า
Are you in a crew? You got some boys wearing hoodies I gotta worry about?
มี อื ม อื
Because you steal from me and I'll get your throat out.
ม I'm not in a gang
I don't care who you run around with, you understand?
I'm not
Not in a gang.
กูไม่มีแก๊งโอเค ป่ะ
Fucking racist, man.
คือกูมีแต่แครี่ไม่มี
Hey, now, I ain't no racist.
แก๊งอะคนละเกมละ
I just call 'em like I see 'em.
ฉันไม่ ได้เหยียดหยาม นะเพียงแต่ว่าฉันก็ แค่เรียกตามที่ฉันเห็นน่ะ
Just get in the car. You're gonna get eaten out here otherwise, and I'm bored.
ขึ้นมาบน รถสินะ เดี๋ยวก็โดนแดกหรอก
Come on.
อือหือ
Scoot.
มึงขู่กูเหรอกู ผ่านมาเยอะนะ
Ain't gonna wait forever.
บอกให้
Fine.
เอ่อ
Fuck. See if I give a shit.
ให้มันพาไปที่
Can you take me to Statesboro?
พาไปที่ State ได้เปล่า สเตทโบโรอะ รู้จักเปล่า ยังยังเงียบ
I'm trying to get to my grand's house.
อยู่ จะไปที่บ้านของ แกรน
Fuck, she like to party?
อืม มี ปาร์ตี้เหรอ
Just get in. We'll get there.
โอเคเข้ามาสิ
Or somewhere.
เดี๋ยวจะพาไปสักที่หนึ่ง
Eventually.
โอ้ก็ก็ยังดีครับ ก็ถือว่าหกสิบไมล์เนี่ย ถ้าเดินเนี่ยแบบขากระเพกแน่นอน ครับ
Name's Nate, by the way. Thanks for asking.
เฮ้ย ฉันชื่อเนท อืม ยังไงก็ตาม
You thirsty?
ขอบคุณที่ถาม กูยังไม่ทันจะถามมึงเลย
Uh...
มึงบอกกูแล้ว เอาแดกเหล้าอัดกูอีก
Here you go.
ชวนกูแดกอีกแล้ว ไม่เอาครับ แม่ สอนว่าห้าม
I don't want that shit.
เอาของและคนแปลก หน้าครับ
This shit? You don't know what you're talking about.
อื ม
I damn near died procuring this.
รู้หรือเปล่าว่า พูดอะไรอยู่อะฮะ ฉันแทบตาย กว่าจะหาเหล้านี่
I got half a mind to make you try it.
มาได้อะเอามาแบ่งให้ แดกนี่ก็ดีแค่ไหนละ
You can't make me do anything.
มึงบังคับให้กูทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้
Okay, tough guy.
โอเค
We both know that ain't true, but okay.
นายนี่ ดื้อจังเลยอะเราทั้งคู่ก็รู้นะ ว่ามันไม่ถูกต้องแต่ว่า
Do you so fucking
แต่ก็ โอเค
You want to tell me about where you come from, at least?
อื ม อยากจะบอกฉันไหมว่า นายมาจากไหนอะฮะ
Must have been with a crew.
แล้วก็อยู่ในกลุ่มของใครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เปล่า
Any tailback where you come from?
วะ แบบมีอะไรจะเล่าไหมว่า มาจากไหนอะฮะ
Maybe drop you off, do a double back.
อาจจะต้องโยนแกลงไปเอามองหน้า มองหน้า เอ่อมึงจะอยากรู้เรื่องกูไปทำไมวะ Can we just drive เราจะ
Can we just drive?
เราจะขับรถกันไปเฉยๆไม่ได้เหรอ
We?
เรา เหรอ
You want to sit on my lap?
นายอยากจะ นั่งบนตักฉันหรือไงเนี่ย
I just don't want to talk.
โอ้ฉันแค่ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะคุยนะเป็น เรื่องที่ไม่อยากจะ
You're a tough little nut, Russ.
คุยครับ มึงนี่ดื้ออย่างเลยนะรัส เอามึงเรียกกูรัส มึงนี่มึงซี้กับกูเลยเหรออืม ขณะนี้ <laughs> รัสทำหน้าเซ็งนั่งริมหน้าต่างไปแล้วครับ ไอ้นั่นก็อีเนตกาแฟมึงก็มองอ้าวคัน คัน คันคอ คันไม่เลิก
Look, man, I'm sorry if I freaked you out.
นี่ฟังนะ ฉันขอโทษละกันที่อารมณ์เสียใส่ นายตั้งแต่ตอนแรกอะเอ่อพวกเราก็ประสบ
We all got our way of coping with shit, right?
ปัญหาอย่างเดียวกันใช่
I guess I can come across a bit...
ไหม ฉันคิดว่าฉันสามารถที่จะ
Ah, whatever.
ผ่านพ้นมันไปได้นะ
Guess.
อืม ฉัน คิดว่าอย่างนั้น
There you go.
โอ
Relax.
้ผ่อนคลาย
We're gonna have some fun.
แล้วสินะ โอเค เรามา
Why don't you tell me where you were before you got here?
ทำอะไรสนุกกันดีกว่าก็ บอกฉันมาสิว่านายมาจากไหนอ่ะ
Fine.
โอเค บอกก็ได้ ถอนหายใจด้วยนะครับ
There was seven of us. I didn't have any family down there.
เออเรามี กันเจ็ดคน
They were all at my grand's down in Statesboro.
ฉัน ไม่มีครอบครัวที่นี่หรอก แต่ว่าครอบครัวอยู่ที่แก
There was a dad who had a daughter about my age.
รมอยู่ที่ สเตทโบโลแหละ เอ่อ กลุ่มของฉันก็
One guy said he used to be a cop, but
มีพ่อที่มีลูกสาวแล้วก็มีผู้ชายที่บอกว่าเป็นตำรวจ
nobody really believed him. And a teacher and his wife.
แต่ว่าไม่มีใครเชื่อ แล้วก็ มีคุณครู
Leader was this guy, Steve.
แล้วก็ภรรยาเขา ไอ หมอเนี่ยแหละที่เป็นหัวหน้า
Go back to the daughter.
ชื่อสตีฟ
Steve was a bad dude,
สตีฟเป็นคนเลว
but
แต่ว่าทุกคน ก็เชื่อฟังเขา
everybody was with him, you know?
เขาบอกว่าเลข
He said seven was the magic number,
เจ็ดเป็นเลขแห่ง เวทมนต์
so
ฉะนั้นเราก็เลย
we didn't add nobody to the group.
ไม่ได้รับใครเข้ากลุ่ม อีกเลย
We found survivors,
แล้วถ้าเราเจอผู้รอดชีวิต
same every time.
มันก็เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
He
เขา เขา
Let it out, Paco.
พูดมาดิ
just, we gonna kill these folks and take their stuff or what?
แค่บอกว่าเรา จะฆ่าพวกมัน แล้วก็เอา เสบียงของพวกมันมาเป็นของเราให้หมด
Then bang, they'd be dead.
จากนั้นก็ยิงพวกเขา ตาย
Anyway, I, I couldn't handle that.
อืม ฉันรับไม่ค่อยได้อะ
After weeks of it, I packed my shit up and figured I could make for Grand's alone and try to find my family.
หลังจากนั้นอาทิตย์ หนึ่งฉัน ก็แพ็ค กระเป๋าแล้วก็ ออกมา แล้วก็ไปตามหาครอบครัวฉันที่แกรน
I slipped out of it.
ด้วยตัวเอง ฉันต้องหนีออก มาจากที่นั่น
I couldn't live like that.
ฉันอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอก มันอยู่ไม่ได้อะเข้าใจปะ
So nobody got down with the daughter then?
รู้สึก คิดถึง คารี่อะ
No, they didn't.
เมื่อ <laughs> กี้เจอคารี่สภาพเป็นศพ
What would you give her?
นั่น
Strong six? Just tell me something about him.
ก็ค่อนข้างตกใจ อยู่พอสมควร ครับ
How was the rat?
ถ้าใครยัง ไม่รู้เนี่ยว่าคารี่เป็นยังไงตายยังไงก็
Give me a little something. Just a taste. Russ, I'm doing you a service here.
เอ้ย
I gotta get my beak wet.
you are fucking rude
I put it right in here.
มึงนี่หยาบคายเหลือเกิน ด่าแม่งเลย
You're fucking rude, man.
ไอ้หยาบคาย
Oh,
ไอ้ไม่เน้นมารยาท
your Miss Manners, that it?
เอ้าแล้วมึงมีมารยาทด้วยเหรอ เอา มามองกูงั้น
Let's try again.
เดี๋ยวเดี๋ยวยังพูด ไม่จบ <laughs> ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องเนี่ยสามารถไป
All right, maybe someone who wasn't so near and dear to your heart then.
ดูซีซั่นหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเอานะครับแล้วมองหน้างั้นคิดจะทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย อย่าเร่ง
What the fuck? Come on.
ทำอะไรมึงเนี่ ย
Scale of one to ten.
Scale of one หนึ่งถึงสิบเฮ้ย
What do you think?
โอ้ โห
Slamming before she was rotten, right?
อะไรของมึง มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึง
Here, get a look.
อย่า อย่าเปิดกระจกหาพี่นะ
Like a nine, right?
มึง
Get off me!
โรคจิตไป เลยไอ้
Maybe you got high standards.
ไอ้ไอ้ โอ้ยหน้า
If you say five, I'm gonna flip.
หน้ามึงเวอร์เอาพูด พูดห้าสิ
Tell me, Russ.
ห้าเอา I will kill you
Kill you!
กูจะฆ่ามึงไอ้ห่ามันลงมาหงมาห้าอะไร
Damn it. No, you won't.
เอามึงนี่ไม่ไม่สนุกเอาซะเลย เอ้า กระสุนมึงเสือกหมดอีก
Damn it.
มีปืนแล้วไม่มีกระสุน เกือบไปแล้วไหมล่ะ
Did you load that?
ไอ้ สอง
Bullets in the glove there.
เอ่อกระสุนอยู่ในอะไรวะ ถุงมือ reload ด้วยไอ้ห่าใช้กูโหลดอีก ซนตึก เอ้ยทำขวดใจแทบวาย มึงนี่แม่งโรคจิต นี่กูคิดดีนะที่มันอ้าวนี่มันปั๊มที่เห็นตอนแรกนี่มา โอ้โห มันจอดตรงนี้แล้วครับ ทำอะไร เติมน้ำมันเห รอ
Let's look for some supplies in here.
เอาละไป หาเสบียง
See if we can fill up while we're at it.
แถวเนี้ย น่าจะเติม เต็มได้
Don't be mad.
อย่างงอนดิ เอา เอาปืนไปอีกกูสา reload ให้
Fine, be mad. Just stop being a pussy.
ว่าไป Russel นี่ก็หน้าเหมือนโอมิดอยู่นะถ้าติดว่ามันไม่ดำเนี่ย เดี๋ยวกูออกไปข้างนอกกัน
I...
โอ้โห โอ้ โหวิ่ง
Oh shit! Go!
กูวิ่ง กูกดออกเลย ใครยิงกูวะ ใครยิงกู โอ้โหยิงอัดปั๊ม
Russ!
น้ำมัน
Get the fuck down, man!
ลาส ก้มหัว ลง
You don't want to be there! Get to the truck!
มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้น เลยเอาเอ่อ
I'll cover you!
มาหลังรถ อือหื อ
I'll get fucking shot!
เดี๋ยวกูโดนยิงนะเว้ย
No, you won't! I'll cover you!
ไม่ไม่โดน หรอกเดี๋ยวฉันคุ้มกันให้
This guy can't hit the broadside of a barn!
เอ่อ
Just move your ass!
มันไม่ น่าจะยิงเราได้ โอเค วิ่งมาได้แล้ว วิ่งเหรอ โอ้โห ไป ไปเลยเหรอ โอ้โห ไปก็ได้วะ อย่ายิงกู โอ้ยอย่ายิงกูเลย กูยอมแล้ว กูไม่มีปืน
Good hustle. What happened to I'll cover you?
แม่ง อะไรของมึงเนี่ยไหนบอกจะคุ้มกันไง
Look how good you did.
ลุก โอ้โห กวนตีนกูอีก บอกจะคุ้ม กันมึงนั่งเฉยๆ
I should have come with you.
กูไม่ควรมากับมึง
Well, it's too fucking late now.
เลยเนี่ย
You need to relax, Russell.
มันสายไปแล้วล่ะ เออ เราควรจะผ่อนคลาย relax ยังจะมา
Come on, kid. Look at
relax อีกเหรอ มองหน้ากูดิ มองก็ได้ วะ
This is no big deal.
นี่มัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่
We got this, okay? Okay.
โอเคไหม โอเค
First, we're gonna figure out exactly where this asshole is.
อืมอันดับแรกเราต้องหาก่อน ว่ามันอยู่ไหน
Just get a quick glance.
เอ่อ โอเค ต้องหาวะ ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ กูยืน โอ้โห
Now!
นั่นไง กูเห็นเลย กูเห็นเลย อยู่ที่ร้านอะไรสักอย่าง
See? Easy.
โอเคใจเย็นนะ
Now we know where he is, we can fucking get him.
เรา เรารู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
All right. Yeah.
โอเค แล้วไง ต่อ
That's the spirit.
อืม that is spirit
Let's push this truck for cover.
อ่าเราจะเลื่อนรถไป
Okay.
โอเคเป็นกำบัง
It's in neutral.
ใช่ไหม
Just keep your head down.
ต้อง keep your head down ก้มหัวไว้ครับ ไปกด Q อือเข็น เข็น ยิ่งกว่าเข็นคกโอ้โห มึง
Just keep pushing!
ยิงล้อ ให้เข็นต่อ โอ้โห จะไปไหวเหรอวะ <laughs> เอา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 จะบอกมึงยิงอีกล้อหนึ่ง
Push!
เอาต่อได้เหรอ ไม่ได้ละมั้งนั่นไม่ได้จริงด้วยว่ะ
End of the road.
แม่งเอ้ย
What now?
เอาเอาไงต่อ
We're gonna get around the side of the building.
อืมคงต้อง วิ่งไปรอบๆ
We gotta go from cover to cover.
อาคารน่ะต้องหา cover ที่กำบังตลอด
Seriously this time.
เวลา
Not fucking around.
นี่ก็ยิงจังไอ้สลัดอยู่ก่อนนะ cover มึงจะคุ้มกันกูใช่ไหม
You gonna cover me? If we get to that car, we'll be out of the line of fire.
อื มถ้าเราจะ ไปที่รถคันนั้น
Here.
ต้องตรงดิ่งไปเลยเอายื่นปืนให้กู ทำไม
You can cover me first.
you can cover me
I'm not fucking around.
นายจะปกป้องนายจะคุ้ม
You cover me, then I'll cover you.
กันฉันก่อนก็ได้ อื ม
Or if you want to go first, that's fine too.
เอาไงวะ เอาไงวะ cover cover me
I'll cover.
เอากู cover มึงก่อนแล้วกันโอเคมึงไป ก่อน
Just shoot at the window and keep that fucker's head down till I get where I'm going.
พยายามยิงหน้าต่าง ไว้ ให้ มันให้มันไม่ยิงเราโอ โอเคครับ
Then throw me the gun, and I'll do the same.
โอเคโอเคมึงรีบวิ่งเลย
Ready?
Yeah.
พร้อมแล้ว พร้อมจริงวะนี่กูมือสั่นแล้วเนี่ยกู
You ready, Russ?
เล็ง
My ass now.
เอาเลยวะเอาเอาเลยแล้วกันครับ
Remember, don't stop shooting.
จำไว้อย่าหยุดยิง
Fire!
อย่าหยุดยิงเหรออ่ะเอายิง สอง สาม สี่เอามึง ไปโอเคถึงแล้วเว้ย
All right, throw me the gun, and I'll cover you.
เอาละ โยนปืนมาเดี๋ยวคุ้มกันให้ โยนฮึบ แม่นเสียจริง เอาเลยเหรอ
Go!
โอเคไปไป อย่ามึงยิงมึงอย่าหยุดยิงดิวะ ไอ้ห่ากูยิงให้มึงตั้ง สี่นัดมึงยิงให้กูสอง
Good job!
นัด
Now what? We get over there and we should be good.
โอเคเอา ไงต่อ เอ่อ
Go!
โอเคไปทางนู้น อุ้ยอ่ะโอ้โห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 ไม่ได้หรอกวิ่งแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลอุ้ย ยิงเหรอเอาอือหือล้มนี่ว่า เฮ้ยนึกว่าโดนยิง
Thanks.
thanks
We're not done yet.
thanks เรายังทำไม่สำเร็จเลยอืม
Let's see if we can get in around back.
กูสาขอบคุณ
Sneak up on this ass.
โอเค เราต้องไปทางด้านหลังต้องค่อยๆย่องไป ข้างหลังเหรอตามมา
Follow me.
Man, what are we doing?
เอา เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
Well, we gotta get in there.
ก็เข้าไปข้างในนั่นไงหาไอ้หาไอ้คนที่มันยิงเราอะ
Fucker shot at us. Russell, relax, man.
Russel ใจเย็นนะ
When this is over, we're gonna take what we can, head on down to your Gram's, and have a big old home-cooked meal, all right?
พอ เรื่องนี้จบเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่แกรม ไงไปที่นายอยากไปอะโอเคป่ะ นี่มึงมึงมีแผนอะไรหรือเปล่าวะ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือน
Come on. Watch out for that.
ระวังด้วยล่ะ โอ้โห
What's the problem?
ซอมบี้เนาะอะไรเกิดอะไรขึ้น เป็นไรวะ Russel เป็นไรวะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมซอมบี้ตัวนี้ คุ้นๆเราควรที่จะทำให้เขาหาย
We should put it on.
ทรมานนะ
It's fucking dead. Come on.
เฮ้ยมันตายแล้วออสนา ตายเหรอ เราไม่แบกครับเรากระทืบโอ้โหเหยียบเข้าไปในตา แบบ
Feel like a big man now?
กินเข้าไปในดวงตา อืม
Let's go.
เข้มแข็งเหมือนกันนะนายเนี่ยไปเถอะ employee only
Okay, it's clear.
โอเค เคลียร์
Your head down and follow me.
ก้มหัวไว้แล้วตามมาเข้าใจไหม
You got it.
ทำไมต้องสั่งกูขนาดนั้นวะ กูนี่ศิษย์ลีเลยนะเว้ยลีเอเวอเรสต์อะรู้จักเปล่า
We're gonna be fucking quiet.
เอาละเราต้องเงียบ ที่สุด
We're gonna sneak up on this son of a bitch and take him out.
นะ เราจะย่องไปข้างหลังเขาแล้วก็ จับตัวเขาไว้ได้ยินเปล่า
Not a fucking Let's go.
อย่าทำเสียงดังไปได้แล้ว สั่ง สั่ง กูไม่ใช่ร้านข้าวมันไก่มา ถึงสั่งสั่งสั่ง
Check through the window. See if there's anyone else.
โอเคไปไปดูเขาที่หน้าต่างดูดิว่ามีคนอยู่เปล่า look through มีวะ นั่น นั่น เห็นอยู่หนึ่งหนอ เห็นอยู่หนึ่งหนอแล้วไงต่อ อ้าวคุย
I think I saw a guy.
ฉันเห็นคน
No shit.
จริงๆด้วย นั่นไง ทำอะไรครับ โอ้ยไอ้ลุงถือ sniper
I'll cover you. Do I sneak up?
ไปจับเขาเดี๋ยวฉันคุ้มกัน ให้
Just jump out, Grant.
แล้วจะให้ฉัน
Your call.
ย่องไปหรือว่าจะให้ฉันโดดไปเลยอ๋อให้กูเลือกเองอีก <laughs> ง่ายเลือกยังไงวะ น่าจะย่องไปมากกว่าครับ ถ้าโดดไปนี่โดนสไนยิงอัดท้องนี่ตายห่านแน่นอนครับ เฮ้ย กด แล้วก็กดค้างเมาส์ซ้าย จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ไปข้างหน้า อย่างนี้เหรอ เอาเอ้ยโอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอา
Walt! Ow!
อุ้ย
Get the fuck out of here, you monsters!
ยาย ออกไป
Whoa, Gramps!
อะไรวะ ลุงทำไมลุงทำยาย
I told you not to come back here.
บอกแล้วไงว่าจะกลับ มาที่นี่อีก
Think you could just leave your mask at home?
คิดว่า ฉันจะลืมหน้าแกเหรอ
And now you're with this fucking spook!
แล้วยังมาพร้อมกับ อีกคนหนึ่งอีกเนี่ย สปุก
First off, watch the fucking racism.
โอ้โห
This is my boy.
ใจเย็นดิ จะมาเหยียดหยามสีผิวอะไรตอน นี้ นี่คน
Secondly, I don't fucking know you.
ของฉัน แล้วก็ฉันไม่ รู้จักนายด้วยนะเนี่
We were just passing by like anyone else.
ย เราเพิ่งผ่านมาแถวนี้เอง
Bullshit! You came back to finish us off and take all our food.
bullshit มึงก็แค่กลับ มา ฆ่า เราแล้วก็เอาของไปใช่ไหม
You've lost your goddamn marbles.
อะไรวะ เราเคยมาด้วยเห
Dying.
รอวะ We have never been here
Now she can see your face. Shut up.
We've never been here, sir.
never been เนี่ย เราไม่เคยมาที่ นี่นะ
Who shot my wife?
แล้วใครยิง เมียกูอ่ะ
Wasn't us.
ไม่ใช่ เรา
You tried to kill us for no goddamn reason.
ลุงมึงพยายามฆ่าเราโดยที่ไม่มี เหตุผล
If anything, we should take you out for that.
แล้วถ้าเราทำงั้นบ้างอ่ะ
Please just get the fuck out of here.
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ออกไป ซะ
Please leave us alone. What do you say, Russ?
ไอ ไอเน็ตมึง
Should we just kill these folks and take all their stuff?
ใจเย็น เราจะฆ่าพวก มันแล้วก็เอาเสบียงไปไหม มึง มึงพูดเหมือนไอสตงสตีฟอะไรนั่นเลยนะ ผม Are you fucking serious
Are you serious?
Maybe.
มึงพูดจริงเหรอเนี่ย ก็ใช่ทำไม
Why not?
ทำไมจะไม่ได้อะจะ
That's fucked up.
บ้าหรือไงอะ
There are real fucking monsters out there.
ข้าง นอกเนี่ยมัน นรกชัดๆนะ
No shit.
ก็ไม่เถียง
And you're just gonna joke about the shit I see.
แล้วมึงยังจะมาสนุกอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้อีกเหรอ
Fuck you, Nate.
I saved your ass.
ไอเซฟ กูช่วยมึงไว้นะ Russel
You didn't do shit.
มึงไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
Easy, Russ.
ใจเย็นนะรัส
I'm not hurting no one.
ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร
And don't you hurt these people either.
ส่วน นายจะทำร้ายคนพวกนี้เหรอ
Come on. Can we still be friends?
เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันได้ปะเนี่ย ไม่ no แล้ว Russel ก็เดิน walk away ครับ แล้วอุ้ย สรุปมึงยิงจริงเหรอ นั่น แม่งสองนัด ปาไปสองนัดเลยครับ ไอเนทกาแฟมึงยิง ลุงกับป้าหาพี่เหรอ อ้าว เอา นี่คือจบแล้วเหรอวะ แล้วยังเหลืออีกสี่คนครับ เอ้ยแล้วเรื่องเมื่อกี้มันค้างคานะเนี่ย โอเค งั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมตัดก่อนละกัน คลิปหน้าผมน่าจะมาเล่นเชลดีวะ น่าจะเล่นเชลให้ดูแล้วกันครับ ไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again yesterday เจอปืนครับ